อ่าน้องพีอยู่ไหนนะ พี่ทีสวัสดีครับแล้วนะ อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
น้องพี น้องพีเดินวนอย่างเงี้ย รับแขกเหรอลูกน้องพีอยู่นู้น
น้องพีไปหวัดดีถึงที่เลย อ่ะงั้นเดี๋ยวช่วงโอ้อ่ะสวัสดีครับไปแล้ว
เอาพูดว่าใช้ดี
เออใช่ดี
โอ
ใช้ดีค้รับ
ใช่ดีค่ะ
วันเดอร์สมาย
เธอด้วยทำไม
คีป
พี
วันเดอร์สมายคิดตัวนี้หรือเปล่าครับ ตัวนี้หรือเปล่า
วันเดอร์สมายคีป
เออคุ้นเคยคุ้นเคย
ว่าได้ทำไมขี้
นี่
อะไร
ของของน้องทีก็มีของน้องทีก็มีอ่ะตัวนี้ตัวนี้
เดี๋ยวลูกหนู
อ่ะถือหน้านี้ท่านนี้อ่าน้องบอกว่าพอพอไม่แกะ
หนูจะบีบใส่ปากไม่ได้
พอไม่แกะเลยไม่ชิน เป็นไงบ้างครับใช้ดีไหมครับ
ดูเขาจะเขาจะขอแปรงฟันเนี่ยก็คือ
จะขอแปรงฟัน
ใช่ดี
คือเขาชอบมาก
แปรงฟ้าได้ไหม
โอ้โหใช้ดี
น้องพีน้องพีชอบชอบแปรงฟันเหรอคะ
โอ้โห พี่ทีบอกว่าใช้ดี
ระวัง ลูก
Wonder Smile Kids หอมไหม
ว่าได้ทำไมขี้หอมมาก
โอ้สุดยอดเลย
เขาใช้จริงๆเขาใช้
ครับผม
ใช้ใช้ทุกเช้าจริงๆครับ
จริง ๆค่ะ
ครับแล้วเอองั้นถามทางทางด้านคุณพ่อคุณแม่บ้างดีกว่าครับว่า หลังจากที่น้องๆคือเราลองเองแล้ว แล้วพอเราให้น้องๆลองเนี่ยฮะเขารู้สึกยังไงบ้างครับ
คือตอนแรกกังวลเหมือนกันเพราะว่าเขาติดกับรสชาติหรือกลิ่นเดิมที่เขาเคยใช้อยู่